คนเข้าอะ แล้วมีแสงไฟ
อืม
พี่ยังอยู่อย่างนี้
ไลฟ์สดแล้ว โอ้ยยุงเยอะชิบเป่งเลยวะ ยุง ยุงโคตรเยอะ หวัดดีหวัดดี เดี๋ยวผมขอเข้าไปเลยนะเพราะว่าคือยุงมันเยอะมากไม่มีกอยอ ยุงป่าด้วย นี่คือต้นอันนี้ต้นโพนะครับ อยู่ตรงบ้านบ้านบ้านร้างพอดีที่ยังสร้างไม่เสร็จ จริงเหรอ เดี๋ยวผมขึ้นบ้านหลังนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะปีนขึ้นไปข้างบนนะครับ ผมเดินคนเดียวนะ อ่าทางอันนู้นเขาอยู่ทางนู้น เราเดินทางคนเดียว เดี๋ยวดูทางก่อน โหเย็ดโค เดี๋ยวผมขอวางกล้องแป๊บนึง โห จะขึ้นได้ไหมวันเนี้ย มันขึ้นมันไม่ขึ้นง่ายๆเลยนะเนี่ย โอ้ แม่งทางขึ้นก็ไม่มีเห็นนะ ทางขึ้นก็ไม่มี นน เดินคนเดียวนะ มาคนเดียวนะฮะ จะลองดูวัดใจดีวะ นี่คือต้นโพ ต้นโพโอ้ยเหนื่อย ปีนขึ้นเมื่อกี้ สายน้อย เป็นที่บ้านสร้างยังไม่เสร็จ เดี๋ยวเราลงไปดูชั้นใต้ดินดีกว่า มาคนเดียวครับตอนนี้เดินอยู่คนเดียว ที่เหลือรอข้างนอก นี่ประมาณกี่โมงเนี่ย ทุ่มสิบเกือบสิบนาที อุ้ยหาเอ้ยค้างคาว ตกใจ ชนหน้าอีกแล้ว สามตัวเลย ใช่ ออกมาจากนครปฐมมาอยู่ไทรน้อยแล้ว มา survey มา survey เฉยๆ ไอ้บ้านหลังผูกคอตายดันปิด เขาไม่ให้เข้า ว่าจะเข้าซะหน่อย มันเป็นหมู่บ้าน ก็ยังไม่รู้ยังยังหาประวัติไม่ได้ แต่ก็คือ เบฟเป็นคนพามาไง เราไม่สามารถที่จะมาถาม โอ้ยมาถึงปุ๊บก็เก็บค่าไฟเลยเหรอ ไปเดี๋ยว อันนี้ชั้นข้างล่าง มัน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 สร้างมาแบบแบบแปลกๆป่ะ เดินคนเดียวนะครับ ให้ดูนะ ว่าเดินคนเดียวจริงๆนะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวไป บ้านไทรน้อยใกล้บ้านเสียมากใช่ป่ะ อืมโอเค ไปขึ้นไปข้างบนดีกว่า แม่งจะคล้ายๆสร้างเหมือนแบบหินหล่นแต่มันไม่ใช่อะ เอ็มอยู่บ้าน เอ็มอยู่บ้าน ก๊อปมาอีกแล้ว จานจานว่าจานสัมผัสได้อะไรบ้าง เชี่ย มีไปนี้อีก แยกห้องอีก สวัสดีครับสวัสดี นี่แค่แบบเดินคนเดียวเนี่ย นี่เป็นห้อง เป็นห้อง เฮ้ย ตกใจ อันนี้จะเป็นห้องน้ำมั้ง โอ้ อันนี้น่าจะเป็น อันนี้จะเป็นระเบียง อันนี้ก็คือต้น ต้นโพ ที่ปกคลุมบ้านหลังนี้นะ นะครับ <coughs> เฮ้ย หยองว่ะ ทีซ่า ไม่ต้องรันข้อความ พี่ไม่ได้มาป่วน มาเซอร์เวย์ นะครับ พี่อุตส่าห์ใจเย็นแล้วนะ แม่งเดินคนเดียวด้วย โอ้ยยังมีห้องอีกห้องเหรอเนี่ย นี่น่าจะเป็นห้องน้ำ สวัสดีครับนิสา ไม่ใช่ survey กลางคืนคือมามาถึงมืดแล้วไง จริงๆมา survey กลางวันแหละแต่มากว่าจะมาถึงจากสามพราน มาไทรน้อยมันก็ต้องใช้เวลา โอ้บ้านหลังนี้น่ากลัวว่ะ ดูดิ ดูเอา อันนี้ตอนนี้แอดบอลเดินอยู่คนเดียวของบ้าน คือบ้านมัน ดูดิ ดูต้นโพนเลื้อยออกมา แตะตัวบ้านเลย อ๋อให้เอาไปเถอะเพราะผมยังยังอยู่อีกที่หนึ่ง ผมไม่ได้ว่างเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องทำงานต่อ วันนี้ก็สำรวจแค่พอหอมปากหอมคอเท่านั้นแหละ นี่อะไร นี่อะไรวะ นี่มันหิ้งพระเก่าๆนี่ นี่มันหิ้งพระเก่าๆนี่หว่า มีเชือก ประวัติไม่รู้เลย คล้ายๆแต่ไม่ใช่เราอยู่ตอนนี้อยู่นนท์ ปะ ไม่มาถึงก็คือมาถึงก็มืดแล้วไงทุ่มกว่าเองกว่าจะขับรถจากอำเภอสามพราน มา มาไทรน้อย โอเคอยู่ ก็ผ่านอยู่นะ ยังไม่รู้เลยประวัติว่าทำไมถึงที่นี่มันถึงร้าง ลงก่อน ไม่รู้ แต่มันน่ากลัวคือตรงที่ว่าบ้านเนี้ยคือ อยู่ใต้ต้นสะไอ้ใต้ต้นโพ พอดีเป๊ะ แม่งหยองว่ะ มาคนเดียวเด เดินคนเดียวเนี่ยสิ โอ้โหคงไม่กล้าขนาดนั้นหรอกมั้งวอร์มเอ้ย ไม่เก่งขนาดนั้นหรอก ที่ไทรน้อย นนทบุรี จากนครปฐมมานนท์น่ะ ก็คิดเอาแล้วกัน เออมันเป็นบ้านร้างที่สร้างไม่เสร็จแต่ยังไม่รู้เลยว่าประวัติทำไมถึงสร้างไม่เสร็จ มันไม่ได้มีแค่หลังนี้หลังเดียวมันมีหลายหลัง เดี๋ยวผมลงไปก่อนแล้วกัน ว่า อะไรวะว่าเอาดาบมาทำไมหรอ
ของเต็มเลยไปดูที่บ้านไปดูนะ
หลังไหน
นี่ข้างๆเนี่ย
ทำไม
ที่มันห้ามเข้าอ่ะ ของขโมย
ทำไม ฮะ
ของขโมย
ของขโมย
เออ
ของอะไรวะ
โอ้โหเพียบเลยไปดูดิในบ้านอ่ะ เป็นไปไม่ได้เอาแล้วก็โดดลงมาไหมนะโอ้โห ดูดิ เป็นไปไม่ได้หรอกที่เป็นแม่งกั้นไม่ให้เข้าอ่ะ
แล้วสรุปว่า
โอ้โหของเต็มเลยมีไฟนี่ด้วย
ไฟอะไร
ไอ้ไฟที่ไฟ ไฟที่จัดงานพวกงานปีใหม่งานอะไรเงี้ยไฟตกแต่งอะ
ห้องเยอะมาก
มาทางนี้
ขึ้นไปข้างบนห้องเยอะ
ต้องเดินทางนี้ใช่ป่ะ
อืม ต้องเข้าประตูนี่นะประตูไม่ใช่ประตูไอ้นี่นะ ประตูข้างเนี่ย
ตรงนี้เหรอ นี่เหรอ
เนี่ยประตูนี้ประตูนี้เข้าไม่ได้นี่ประตูนี้
อ๋อ คนจรจัดเปล่า
ไม่ใช่เหรอพี่มันเป็น มันเป็นของอยู่ในลังเขาจนจัดบ้านเก็บของดีอะ เพียบเพียบเลยพี่เนี่ยเอาเอาเอานี่ไปก่อนตรงไปก่อน
อ่ะ
ตรงไปก่อนนี่ไปดูไปดูลังเก็บนี่
ไหนวะ เฮ้ย
เป็นไปได้คนจะจัดบ้านเก็บของนี้ ไอ้นี่ไม่ต้องไหลพี่ไปดูข้างบน
เออ
ไปดูวันนี้มีกรอบรูปมีที่เต็มเลย
เอาเออของนี่มันไม่เก็บอ่ะ
ไหนวะเสีย ปึ๊บ
มันรักของห้างมาเปล่า
อุ้ยกรอบรูปนี่ด้วย พระวิษณุ
เฮ้ย
ดูชั้นบนไหมล่ะมีไหมไหม
ดูดิ
มาจากไหนวะเนี่ย
รองเท้าเต็มเลยพี่ดู
เฮ้ย
นี่ ดู
เจอสมบัติโจร
ที่หายนี่
เวรกรรม
เสื้อผ้า
โอ้โหมันเก็บของ
ดูตรงนู้นอีกเป็นลังเลยนู่น
อะไรของมันวะเนี่ย
นู่น
ข้างบนไม่ได้ขึ้นไป
นี่มีขวดฝังมุกนะ
เฮ้ย
เห็นปะ
ไม่รู้อ่ะ
มุกฝังมุกนะ
คืออะไรวะเต็มไปหมดเลย อะไรวะ ของยังดีอยู่เลยอ่ะ
คนจับหนู
เนี่ย
อันนี้มันคืออะไรวะ
อ๋อ
ปากกา
เฮ้ย ของยังดีอยู่เลยอ่ะ
อุ้ยอันนี้เครื่องเขียนอะไรเนี่ย
นี่ดูดิดูดิ เนี่ย
เหมือนอุปกรณ์เครื่องเขียนอะไรเลยนี่พี่เนี่ย
เว็บถุงยังใช้ป่ะ
เต็มไปหมดเลย
เฮ้ยตุ๊กตาเต็มเลยพี่
อืม
ตุ๊กตาที่ห้อยโทรศัพท์
เขามาเก็บไว้เปล่า
น่าจะเนี่ย
อืมปิดไว้ห้องเหมือนเดิมอ่ะ
ทำไมเขาถึงซ่อน
อืม
แล้วมันนานมาแล้วนะเนี่ย
ไม่รู้ เออเผื่อใครเขาเอาแค่มาเก็บไว้เฉยๆเบบขึ้นไปดูวะ
เทียบเลย อืม ไปแล้ว
มันก็เป็นเหมือนบ้านนู้นอะแม่งสร้างคล้ายกันเลย
ข้างบนก็มี
ฮะ
ตั้งใครที่ไหน
เก่ามาก อันนี้มันไม่มีทางมารื้อนานแล้วด้วย
จริงเหรอ
โอ้โห
จำได้แล้วนั่งที่ทางดูเลย
ไอ้นี่ที่ห้อยโทรศัพท์พี่
เออ
เต็มเลย
เขาน่าจะมาเก็บไว้มั้งโหทำไมมันเก่าเงี้ย
มันไม่ใช่แล้วแหละ
อยากยงอยากได้ติดเต็มเลยอะ
ไม่ได้หยิบจานเลยแหละ
เฮ้ยมาจากไหนวะ
อันละห้าบาทไป
เฮ้ย
อันละห้าบาท
เสียก็ บ้านจะคล้ายๆกัน เอ็มมึงว่าไงวะเฮียทำไมของมันเต็มเลยวะ แต่เมื่อกี้กูไปบ้านร้างเมื่อกี้ไม่เจออะไร แต่พอมาบ้านหลังนี้ของเต็มเลย
ไม่มี คนเลือกมันเลย
เออ
ก็ข้างบนน่าจะมี
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอีกหลังหนึ่งก็ได้ เฮ้ยแต่แม่งหลอนว่ะ บ้านแม่งหลอนว่ะแต่ไม่รู้ประวัติสรุปแม่งคืออะไรยังไม่รู้เลยทำไมบ้านหลังนี้แม่งสร้างไม่เสร็จก็ไม่รู้ เออไม่ไปยุ่งหรอกปล่อยเขาไป เผื่อเขาตายไปแล้วกูก็ไม่รู้ด้วยเดี๋ยวถ้าตายเอาของเข้าไปเสร็จแม่ง ตามไปหลอกไปหลอนกูกูก็ไม่เอา
เฮ้ยผมว่านี่มาจากบ้านหินหล่นแน่นอนต้องมีสังกะสี
เออเอมเอามาจากบ้านหินหล่นไปเนี่ย
มีสังกะสี
ไป เดี๋ยว
ไปไหนครับ
มันมีอีกบ้านไม่ใช่เหรอ
นี่ฝั่งนี้
บ้านมันติดกันเนี่ย โหเสียเราเข้าทางนี้ก็ได้แหมทำเป็นเหมือนไปเข้าทางนู้น
เอาให้มันเหนือไง
อ่ะ
อุ้ย
เนี่ยบ้านแม่งติดติดกันเลยเนี่ย ไอ้ไอ้ไอ้หลังนี้เข้าได้ป่าวะ
ได้แต่มันคือมันต้องระเบิดช่องเขาต้องเข้า มันต้นไม้มันรกทึบแล้วตรงเนี้ย
ต้องฟันป่าใช่
เห็นไหมต้นไม้มันรกทึบหมดแล้ว
มาเลเซีย
มันเข้าลำบากพี่ตรงเนี้ยมันต้องระเบิด
ระเบิดทางเข้า
ดูดิเข้าไม่ได้เนี่ย
บ้านแม่งสุดยอดอ่ะดูดิ
ชื่อตลอดจริง
เชี่ยทำไมมันสร้างไม่เสร็จก็ไม่รู้
ห้องแม่งอย่างเยอะ
ห้องสามชั้นสามชั้นมีทั้งหมด
เฮ้ยสองชั้นครึ่งมีชั้นลอยชั้นหนึ่ง แล้วนอกมันเหมือนสองชั้นอะ
อืม
ชั้นลอยมันปิดมั้ง
ไม่รู้ ไม่รู้ แม่งมาถึงนี่ก็ทุ่มกว่าแล้วจากนครนครปฐมมานนทบุรี เออเฮ้ยแปลกว่ะ แล้วก็ไม่มีบ้านละ เฮ้ยอันนี้เข้าได้อยู่เสีย
ตะลุยเหรอ
ลองมาละ
มันต้องเหยียบนะ
ไม่รู้เว้ย เสียนี่มันก็กล้าจริงๆเนาะ เอา
ไม่กลัวเลยลุยไม่กลัวหนามเลย อืม
เสียแม่งกล้าลุยเหลือเกินดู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 
เอาเข้ามา
แม่งพากูเข้าไป
ไม่เหยียบอะ โอ้
ขึ้นทางไหนทางนี้ปะ
ลองโอ้โหขวดแก้ว มันมาป่าที่อะไรนี้
แม่งเหมือนมาแบบเหมือนมากูเดินมาชิลมากเลย
ไม่มีอะไรเว้ยตรงขวดแก้วนะเต็มเลยเนี่ย
เสียโต๊ดไง ซันโต๊ด เฮ้ยบ้านหลังนี้มันแปลกๆว่ะ ทำไมมันไม่เหมือน
อะไรอ่ะ เฮ้ยมีติดนี่ด้วย สพใส่น้อย มีมีมีรุ่นว่าส่งเหรอ
น่าจะมั้งสพไซน้อย เสียกูแม่งเดินชิวมากเลย เป็นไงบ้าง คนไม่กลัวผีแม่งก็เดินได้เนาะไอ้คนกลัวมันก็ ไม่อยากจะพูดว่ะ เป็นไงวะเสีย นี่มากันเยอะไงมากันเยอะ ห้าหกคน มากันทีห้าหกคน เหี้ยบ้านซุดนี่หว่า
อะไรอ่ะ
บ้านเหมือนบ้านซุดว่ะ
ใช่เหรอเออเนี่ยบ้านตัวพี่จริงด้วย
เออ บ้านนี้บ้านซุดระวังนะเสีย
เนี่ย
เสียระวังน้ำหนักเสีย
แหมนี่เขาพูดเกินไป จริงเหรอ
เออบ้านแม่งซุดว่ะ
ไม่ลง รักอะไรวะรักสาวบางบ่อไอ้ยะรักถึงนี่เลยสมุทรปราการ
จากเด็กระเบิดเว้ย
จากเด็กระเบิดเว้ย พี่ มีวัวทิ้งด้วยเห็นป่ะ
นะ
นั่นไงวัวกระทิง
คืออะไรวะ
นอนอยู่นั่นน่ะ ห้ามสะท้อนกำแพง
ฮะ
นั่นไงนอนอยู่วัวกระทิงนั่นไง มันสะท้อนกำแพงอยู่นั่นน่ะ
ไหน โถ เสียกูแม่งโคตรเดินโคตรชิวอะ อะไรว่าลาก่อนคือลาก่อนอะไรกันเนี่ย
ปิดแล้ว ห้าม ห้ามเลีย
ชิบหายมีคนตายเอาศพมาทิ้ง
จริงเหรอ
เออ
ที่แน่
เออ
ไหนอะ
เขาบอก
ใครบอก
ลูกเพจ
กรุณาอย่า หยุด เชี่ยยุงก็ตามจัง ไหนอะศพทิ้งตรงไหนอะ เขาบอกมีศพมาทิ้งเขตบอก
เอาผมจะรู้ไหมล่ะ แต่ก็ไม่รู้ไงยังไม่กล้าถามประวัติจากใครเลยไง
เนี่ย นู่นห้องนี่นู้นนู้นนู้น
เออวะ
เข้าไปดูนู่นเลย
นี่มันชั้นใต้ดินเนี่ย
ชั้นใต้ดิน
เยอะยังห้อง
สามห้อง
มีห้องน้ำมีห้องนอนห้องอะไรไม่เต็ม
แล้วก็ทะลุแค่นั้นเอง
เอาฉันปิดห้องเยอะเกิน
เออทำไมมัน มันสร้างห่างมันสร้างอะไรของมันวะเนี่ย
เยอะนะ บ้านเนี่ย
เยอะว่าห้องเยอะมากเลย เอาสักคุ้มเลย
อ๋อเขียนว่าลาก่อนที่ผนัง
อ๋อ
ขอบคุณ เสียเป็นไรเสีย
แดนออฟเหรอ
อ่ะโอเคปะ
เทียบเลย
ไม่ไม่ได้มาป่วนพอดีมา
นี่ไง
survey แต่ทีนี้ว่ามาแล้วมันมืดพอดี จากสามพรานมาไทรน้อยไม่ใช่ใกล้ๆเลย แม่งไหนๆมาแล้วก็เออมาหน่อยวะอะไรเงี้ย
เห็ดเยอะไหมครับ
อ๋อ
หัวเสาเข็ม
อ๋อเพียบเลยอะเล็กๆน้อยๆ
เสาเข็มใช่ไหม
เพียบหมด
กลัวมันอยู่ไม่คงทนมั้ง
อืม ถ้าถ้าน้ำกัดเซาะเมื่อไหร่ก็มันก็ทรุดลงเรื่อยๆมั้ง
อืม
ต่อไปมันก็ถล่มลงมา
อืม อืม น้ำที่สองก็
คือมาแล้วไม่เจอไม่เจอใครที่จะให้ถามแล้วไงมันมืดแล้ว
ข้างในเลย
มีแต่ข้างในแต่ก็ไม่กล้าไปไว้มากลางวันอีกทีนึงแล้วกัน แต่คือบรรยากาศแม่งโคตรสุดๆอ่ะ ก็หลอนใช้ได้อยู่
ได้ดีต้องไปดูป้อมเรื่อง
อ๋อห่างจากตรงนี้มีฝั่งใช่อีกฝั่งหนึ่งมันเป็นไอ้นี่
ป้อม พี่ป้อมดิ ป้อมยามกระทืบ
โหป้อมแม่งอยู่ในป่า
มาก็มาข้างล่างดีกว่า
โอเค
ยัง
เอาเอา ผึ้งมันก็ตอม
ตกลงผึ้งหรือยุงผึ้ง
ผึ้ง
บอกแล้วมันต่อมันวิ่งมันตอไฟอะ
ผึ้งผึ้งผึ้ง อืมโอเคกลับแล้วมาแค่เนี้ยมาแค่นี้แหละ survey แค่นี้แหละแต่ยังไม่ได้
แม่งอย่างเยอะอะ
ฮะ
ยุงอะ
อ๋อยุง
เพียบ เหมือนมันไม่เคยกัดใครอะพี่มันหิว
อืม ไม่รู้ว่าเป็นบ้านเออมันเหมือนเป็นบ้านจัดสรร นับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้า สี่ปะวะ เยอะ
ไปอีกไปอีกยันไฟมั้ง
ไหนๆมาแล้วเออมาลองดูหน่อยไม่ไม่เคยเข้าไปดู
โหไปอีกตั้งไกลอะไปยันไฟอะ
ไปเหรอพี่ข้างใน
ไม่ไปอะ มืดแล้วอะ
ตรงนี้มันก็มืดลองอีกนิดเดียว
โอ้ยดูดิ
ยุง
ว้าว
ปะ
ไปไหน
กลับ เพราะต้องมากลางวัน
โอ้โหนี่ยุงเหรอเนี่ย
นี่ยุงเหรอวันเนี้ย
ไปไปเที่ยว
นี่ยุงเหรอเนี่ย นี่คือยุงใช่ไหม ก็บอกแล้วมามาแค่ survey ไม่ได้มาป่วนไม่ได้มาอะไร น้ำยังไม่ได้อาบเลยดูดิเนี่ย พูดตรงๆเลย
ตั้งแต่เมื่อวานซืน
น้ำยังไม่อาบ ตั้งแต่เมื่อวานโอ้ยทุยแต่วันซืน
หูยุง
หืม เหม็นอะไรเหม็นๆวะ
หมาเน่า
ตรงไหน
ตรงนี้แหละ
ไหนอะ
ไม่รู้อยู่แถวนี้แหละ
แม่งเหม็นมากอะ
เออ ที่เลยไม่เอา
ไม่รู้อะไรตายไม่รู้อะไรตาย
โอเค เดี๋ยว
เออ
ขอเคลียร์กับเจ้าคนขับรถก่อนแล้วกัน
มันก็ตาย
แล้วเดี๋ยวยังไง สถานที่ร้างต่อไปจะเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยมาติดตาม แต่ที่นี่คือยังไม่รู้ประวัติ ต้องสอบถาม ต้องคุย ต้องอะไรก่อน ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะมาป่วนเลยก็ป่วนได้ มันห่างไกลจากกรุงเทพไม่เท่าไหร่หรอก แค่ที่นี่เอง
ไม่ไกลมาก
ใกล้มาก ใช่ โอเค ยังไงก็ หาอะไรกินก่อนกลับ แน่นอนนะครับ โอเค บ๊ายบายนะฮะ เหม็นแอดบอล ได้อะไรจากวันนี้
โอ้
ได้ได้ได้บ้านร้างหลังหนึ่งแล้วก็หมู่บ้านร้างอีกกี่หลังเนี้ย
เจ็ดแปดหลัง
ประมาณเจ็ดแปดหลัง โอเค ขอบคุณครับทุกคน เดี๋ยวกลับขับรถกลับก่อน บ๊ายบาย